สวัสดีครับ ผมช่างดินโอตาคุนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสาธิตการล้างจานโดยไม่ใช้น้ำนะครับ ก็มีกับข้าวตัวอย่างครับกะเพราหมูไข่ดาวนะครับ มีพริกน้ำปลานะครับ อยู่ในถ้วย แล้วก็น้ำส้มนะครับ เราจะเริ่มจากกินให้หมดก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เรารับประทานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการล้างจานแบบไม่ใช้น้ำกันนะครับ ด้วยน้ำยาล้างจาน DISH DROPS นะครับ ของ Amway นะครับ อันนี้เป็นขวดเข้มข้นนะครับ เราผสมออกมาก็จะเป็นน้ำยาแบบนี้นะครับ ผสมได้ 12 ขวดนะครับ ขวดใหญ่อย่างนี้ครับ ผสมเป็นขวดเล็กแบบนี้ออกมาได้ 12 ขวดนะครับ แล้วก็มากวาดเศษอาหารก่อนเลยนะครับ ก็มีเศษอาหารที่เหลือนะครับ มีน้ำปลานะครับ เราก็กวาดก่อนนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวเราก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้เนี่ยทำไมต้องมาลำบากล้างจานไม่ใช้น้ำด้วย เราก็ลองทำดูนะครับ เช็ดนะครับ กระดาษทิชชู่เช็ดเข้าไปนะครับโอเคก็สะอาดนะครับโอเคมีเศษข้าวนะครับ เช็ดเข้าไปนะครับ กระดาษที่ช่วยอีกแผ่นนะครับ เช็ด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 เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังมีคราบเหนืดๆติดอยู่นะครับ กระดาษทิชชู่เช็ดออกไม่หมดนะครับ แล้วก็ ถ้วยน้ำปลานี่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ กลิ่นเค็มเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ มันยังมีกลิ่นเดี๋ยวมดก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่จานเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียมาเพาะเชื้อสะสมขึ้นมาได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้น้ำยาล้างจานนะครับ DISH DROPS นะครับ อันนี้แบบไม่มีสารเคมีร้ายแรงนะครับ คือทำมาจากน้ำมันมะพร้าวผสมกับว่านหางจระเข้นะครับ แล้วก็มีใบชิโชอะไรของญี่ปุ่นเนี่ยครับ ที่เอาไว้ใช้ดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ เวลาเท มันก็จะหยุดเองนะครับ คราวนี้เราก็ใช้ผ้านะครับ เศษผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เสื้อผ้าเก่าๆนะครับ เช็ด ก็มีกลิ่นหอมๆนะครับ โอเคแก้วน้ำแล้วก็ แก้วน้ำปลานะครับ ถ้วยน้ำจิ้ม แล้วก็ ช้อนส้อม เหมือนจะไม่พอนะครับ แล้วก็ หยอดไปอีกนะครับ เช็ด โอเค คราบมันคราบอะไรที่ติดอยู่ที่มันเกาะจานตะกี้ที่ว่า ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดไม่ออกนะครับ นี่ก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ส่วนที่เป็นน้ำยานะครับ แล้วก็ เอาส่วนที่แห้งมาเช็ด โอเค สะอาดนะครับ คราบมันหายนะครับ เช็ด ช้อนเช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ แล้วก็ น้ำยาล้างจานนี่ก็ป้องกัน แบคทีเรียมาเพาะเชื้อบนจานเราด้วยนะครับ ไม่มีสารตกค้างนะครับ เพราะว่า ทำมาจากธรรมชาตินะครับ น้ำยาล้างจานตัวนี้ ทำจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ ผสมว่านหางจระเข้ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารตกค้างจากน้ำยาล้างจานที่ทั่วไปที่เราซื้อใช้นะครับ ที่ว่ามีพวกสารกัดกร่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผสมมานะครับ น้ำยาล้างจานนี่ก็ห้ามรับประทานนะครับ แต่ว่า ถ้าตัวนี้เผลอ ใส่ปากเข้าไปงี้ก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่า ก็ทำจากธรรมชาตินะครับ ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปเราเอามาใส่อาหารใส่ข้าวเงี้ยก็กินได้เลยนะครับ ก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ขจัดกลิ่นนะครับ แล้วก็คราบมันคราบ ไขมันต่างๆที่ติดจานนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวมดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เราจะใช้เฉพาะกรณีที่ว่าน้ำไม่ไหลนะครับ หรือว่าเราเข้าป่าอะไรเงี้ย หรือว่า น้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับ ไม่สามารถนำมาล้างจานได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ล้างแล้วเราวางทิ้งไว้ เดี๋ยวมดก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือเราก็ใช้น้ำยาล้างจานตัวนี้นะครับ Dish Drop นะครับ ใช้ได้นะครับ ทุกคนก็ลองดูนะครับ กรณีว่าน้ำไม่ไหลหรือว่า เราเข้าป่าเข้าดง เดินทางอะไรเงี้ย แล้วเราไม่มีน้ำใช้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ